ทำครบ 10 ข้อนี้ ค่าน้ำตาลของคุณนะคะลดลงภายใน 2 สัปดาห์แน่นอน มีอะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะญาดาดูแลเบาหวานค่ะ ก็วันนี้ค่ะญาดามีเทคนิคในการลดน้ำตาลภายใน 2 สัปดาห์มาฝากกันนะคะ มีอะไรกันบ้างค่ะ ตามญาดามาดูกันเลยค่ะ 1เลยค่ะก็คือลดแป้งลดของหวานแล้วก็ลดน้ำตาลลงนะคะ 2ค่ะก็คือทานโปรตีนแล้วก็ไขมันดีค่ะ ให้พอดีกับร่างกายนะคะ 3ค่ะก็คือเพิ่มปริมาณการทานผักให้มากขึ้นนะคะ เพื่อระบบเผาผลาญที่ดีขึ้นด้วยนะคะ4ค่ะก็คืองดขนมแล้วก็งดเครื่องดื่มที่มีรสชาติหวานนะคะ หรือว่านมผลไม้ที่มีรสชาติหวานนะคะ5ค่ะก็คืองดการทานอาหารพวกทอดนะคะที่ใช้น้ำมันนะคะ แล้วก็ งดการทานเนื้อสัตว์ที่มีไขมันสูงนะคะ6ค่ะก็คืองดการกินรสชาติที่จัดเกินไปนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งหนึ่งค่ะที่จะทำให้ค่าน้ำตาลของเราค่ะลดลงได้ยากนะคะ7ค่ะก็คือไม่เครียดนะคะ เพราะว่าความเครียดนะคะจะคือทำให้ค่าน้ำตาลของเราค่ะ เพิ่มขึ้นได้นะคะ8ค่ะก็คือทานน้ำให้เพิ่มขึ้นนะคะ วันหนึ่งค่ะแนะนำว่าให้ทานน้ำให้ได้อย่างน้อย 2-3 ลิตรนะคะ ให้จิบระหว่างวันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะเป็นน้ำอุณหภูมิห้องปกติจะดีที่สุดนะคะ แล้วก็9ค่ะออกกำลังกายค่ะอย่างน้อยให้ได้ 20-30 นาทีต่อวันนะคะ เพราะว่าการออกกำลังกายค่ะจะช่วยระบบเผาผลาญได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็10ค่ะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกายของเรานะคะ ง่ายๆแค่นี้เลยค่ะ รู้แบบนี้แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะค่ะ แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วค่ะญาดาเองค่ะ ดูแลผู้ป่วยเบาหวานด้วยสมุนไพรนะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ กลูแคร์ตัวนี้ค่ะเป็นสมุนไพรนะคะ จะช่วยลดเบาหวานความดันไขมัน อาการมือเท้าชาตาพร่ามัวปัสสาวะบ่อยนะคะ นอนไม่หลับเสื่อมสมรรถภาพทางเพศตั้งครรภ์ทานได้นะคะ ไม่มีผลข้างเคียงค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอนเท่านั้นนะคะ แค่นี้ค่ะเบาหวานความดันไขมันของคุณนะคะลดลงแน่นอนนะคะ แล้วก็สำหรับใครค่ะที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถทักหาญาดาค่ะ ได้ตามรายละเอียดข้างบนนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า